Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสู่ข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ กุนซือทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับลั่นนักเตะเจ๋งพอบุกชนะวิเคราะห์ทีมชาติไทยมาแล้วอย่างละเอียด ห้องแถลงข่าวนะครับ สนามกีฬาตินะสูรนนท์ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบจัดงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองระหว่างทีมชาติไทยเจ้าภาพพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ โดยอัลเบอร์ส คาเปนยาหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่และจอห์น พลาสติก สเตราด นักเตะสารประโยชน์จากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเปิดใจก่อนดวลทีมชาติไทย อัลเบอร์ส คาเปนยานะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติฟิลิปปินส์กล่าวว่าผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากกับกระแสแฟนบอลที่เกิดขึ้นและเชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันที่สนุกอย่างแน่นอนที่ผ่านมาฟิลิปปินส์มีการเตรียมทีมเป็นอย่างดีและเราได้วิเคราะห์ทีมชาติไทยมาแล้วและได้เห็นถึงความแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับแต่ผมเชื่อว่าฟิลิปปินส์มีนักเตะที่ดีเช่นกันส่วนสภาพอากาศไม่ว่าจะเจอฝนตกหรือรูปแบบไหนเราต้องพยายามปรับตัวให้ได้และไม่นำมาเป็นข้ออ้าง และต้องพยายามทำเต็มที่เพื่อให้ได้รับชัยชนะ ที่ผ่านมาผมเองก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับสไตล์การเล่นของทีมและพยายามศึกษาฟุตบอลในเอเชียไม่ใช่แค่ฟิลิปปินส์หรือไทยเพราะส่วนตัวผมเพิ่งมาจากยุโรปแต่จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ออกมาดีที่สุด ส่วนทางด้านจอห์น พลาติก สเตราดนะครับกล่าวว่าทีมของเรายังไม่ได้ซ้อมด้วยกันมากเท่าไหร่แต่ก็หวังว่าจะสามารถคว้าชัยชนะมาครอบครองได้ แม้แต่เกมที่จะยากก็ตามพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าจะมีแฟนบอลชาวไทยเข้ามาชมเกมกันเต็มสนามแต่สำหรับพวกเราจะพยายามทำเต็มที่แน่นอนเพื่อเกมในวันพรุ่งนี้ ท่านี้มาซาดะอิชิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับลงสนามรอบรองชนะเลิศนะครับพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ก็คือวันนี้นะฮะส่วนอีกคู่ซีเรียจะพบตาจิกิสถานของเราแข่งสองทุ่มตรงนะฮะห้ามพลาด ด่วน อุ่นกัมพูชาเป็นเรื่องทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีงานเข้าชุดใช้งานณัฐกิจโพสีลุยเอเชีย ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีนะฮะชุดสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียงานเข้าซะแล้ว การแข่งขัน ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียกำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้แล้ว ล่าสุดครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีอุ่นเครื่องกับทีมชาติกัมพูชาปรากฏว่าเป็นเรื่องซะแล้วเมื่อณัฐกิจโพสีวิงแบ็กซ้ายแนวรุกคนสำคัญของทีมชาติไทยได้รับบาดเจ็บอย่างหนักโดยมีรายงานมาว่าณัฐกิจโพสีโดนกระแทกอย่างแรงกระทั่งได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นกระดูกไหปลาร้าหักไม่เพียงแค่นั้นยังมีรายงานว่าเอ็นหัวไหล่ถึงขั้นฉีกอีกด้วย ซึ่งนั่นทำให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยไม่สามารถใช้งานแนวรุกตัวสำคัญของทีมอย่างณัฐกิจโพสีลุยศึกชิงแชมป์เอเชียได้ช่วงปลายเดือนนี้เป็นที่แน่นอนแล้วซึ่งเกมรุกริมเส้นขวาจะเป็นปรเมศลองดีซ้ายจะเป็นณัฐกิจโพสีงานนี้ทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีจะต้องลุยเวทีเอเชียและต้องลุ้นตั๋วไปลุยฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ปีอีกด้วยจะทำยังไงกันล่ะครับทีนี้ ด่วน หลังจากที่ บี จี นะครับแยกทางกับมาโกโตะเทกุโรโมริและ บี จี ก็เข้าสู่กระบวนการการสรรหาโค้ชใหม่แบบเต็มตัวที่แน่ๆนายใหญ่คนใหม่ของทัพกระหาดแก้วนะฮะจะไม่ใช่ทั้งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนหรือแม้แต่มาริโอยูรอฟสกี้เพราะ บี จี ได้ล็อกเป้าสเปคโค้ชใหม่ชาวบราซิลต้องเป็นการ import เข้ามาไม่เคยคุมทีมในไทยลีกมาก่อนด้วยและที่สำคัญโปรไฟล์ต้องดีกว่าโค้ชที่เคยมีมาคนที่ขึ้นนำโผมานี้เดียวๆเลยก็คือคาร์ลอสดุงกาอดีตกัปตันทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และอดีตเฮดโค้ชทีมชาติบราซิลสองวาระซึ่งว่างงานมาตั้งแต่โบกมือลาทีมเซเลเซาบราซิลเมื่อปี สองพันสิบหก บี จี ไม่ได้มีปัญหาการจ่ายค่าจ้างของดุงกาโดยว่ากันว่ารับอยู่ที่หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐต่อปีหรือสามสิบสามล้านบาทแต่เรื่องที่ต้องคุยรายละเอียดในการทำงานว่าจะเป็นในทิศทางเดียวกันหรือไม่ หากใครยังจำก็ได้ดุงก้าเคยยื่นโปรไฟล์ผ่านเอเย่นเพื่อเสนอกลุ่มทีมชาติไทยมาแล้วในยุคของพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงซึ่งตอนนั้นสหพันธ์ฟุตบอลไทยเลือกมิโรวันรายวัฒน์เข้ามาคุมทีมแทนนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าว กระหึ่มไปเลยทีเดียวนะฮะดุงก้าอยากจะคุมทีม บี จี นะจ๊ะ ด่วนมาซาดะอิชิประกาศพร้อมบทใส่ทีมชาติฟิลิปปินส์สองเกมจะต้องเป็นชนะของประเทศไทย ไทยพร้อมบทใส่ฟิลิปปินส์ห้องแถลงข่าวสนามกีฬาติณสูลานนท์ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบจัดแถลงข่าวการเกมการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพรอบรองชนะเลิศที่คู่สองนะฮะระหว่างทีมชาติไทยเจ้าภาพพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ การแถลงข่าวครั้งนี้นำมาโดยมาซาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยพร้อมด้วยเอลิสดาเลาะ มาซาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่าตอนที่ผมเดินทางมาถึงจังหวัดสงขลาผมรู้สึกประทับใจกับการต้อนรับของเจ้าภาพสงขลาเป็นอย่างมากฟุตบอลคิงคัพคือถ้วยพระราชทานและเป็นครั้งที่ห้าสิบ อย่างที่ผมเคยพูดไปเราลงแข่งขันในรายการนี้เราต้องการเอาชนะทั้งสองเกม ซึ่งเกมแรกพบกับฟิลิปปินส์ต้องยอมรับว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีแต่ทีมเราก็ซ้อมหนักอย่างมากทำการบ้านมาดีเรื่องของสภาพอากาศเราไม่สามารถควบคุมกันได้แต่ตัวผมและนักกีฬาต้องพยายาม ปรับตัวแต่ก็แอบหวังภาวนาขอให้ไม่มีฝนและทำให้ฟุตบอลเล่นกันออกมาได้อย่างสนุกเพื่อแฟนบอลทั้งสองทีมนะฮะ หลังจบเกมฟุตบอลโลกเราก็เลือกมาทีมของเราได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นซึ่งผมก็ไม่สามารถพูดได้ว่าสิบเอ็ดตัวจริงจะลงสนามในเกมวันนี้จะเป็นใครกันบ้าง ด้านเอเลียส ดอลลอเองนะครับก็ เปิดเผยว่ารู้สึกมีความเป็นพิเศษอย่างมากที่ได้มาแข่งขันรายการคิงคัพที่จังหวัดสงขลาเพราะนี่คือสถานที่ที่ผมเล่นฟุตบอลไทยเป็นครั้งแรกนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมวันนี้สองทุ่มตรงนะครับ เราปิดท้ายกันที่ ประเดิมคิงครับชุดนี้เป็นยังไงนะฮะสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ มาซาดะอิชินะครับหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมทัพช้างศึกทีมชาติไทยล่าแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ณ สนามกีฬาติณสูรานนท์จังหวัดสงขลานะฮะวันนี้มาเปิดตัวจริงหน่อยคาดการณ์ว่ามาซาดะอิชิส่งประเดิมสนามนัดแรกพบกับฟิลิปปินส์ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นปฏิวัติคำไหมจากทูแบงคอกกองหลังนิโคลัสมิโกสันโอบีโอเนเซ่ โจนาธานเข็มดีราชบุรีเอฟซีเอเลสดอลเลาะจากบุรียูไนเต็ด สาวสลักไหพโคนจากบุรีรัมย์ กองกลางคู่กันนะครับเป็นกองกลางตัวรับวีรเทพป้อมพันธ์จากทูแบงคอกวิลเลียมเวเรโชจากอุทัยธานีกองกลางสามประสานในแนวรุกเจริญศักดิ์วงกรจากบีจีปทุมเอกนิษฐ์ปัญญาจากอัวเดดเดมอนชนาทิพย์สงศิลป์จากบีจีและกองหน้าสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์นะฮะ แฟนๆห้ามลืมเลยนะครับนะฮะวันนี้เปิดช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองนะครับส่วนหลังเกมมีไฮไลท์ให้ได้ชมกันด้วยนะฮะจากช่อง MJ Sport